สวัสดีจ้า วันนี้ก็กลับมาพบกับเกษตรผสมผสานเกษตรสวนบ้านบุญนะคะ และคุณแม่ยุคใหม่บายแม่ดาวนะคะ วันนี้แม่ดาวจะพาเพื่อนๆมาเก็บฟักทองกันนะจ้า นี่นะคะ ฟักทองที่แม่ดาวปลูกไว้นะคะ ตอนนี้น้องเขาก็เริ่มที่จะ แก่แล้วนะคะ แต่ว่ายังแก่ไม่จัดนะคะ อันนี้เรายังไม่เก็บนะคะ ลูกปานกลางอยู่ค่ะ อย่างที่บอกเพื่อนๆนะคะ คือแม่ดาวจะไม่ได้ปลูกไว้ขายนะคะ จะเน้นปลูกไว้กินนะคะ เพื่อนๆ ปลูกแบบผสมผสานนะคะ เราก็จะมีปลูกหลายอย่าง มีมะเขือ มีพริก มีถั่วพูนะคะ มีแตงกวานะคะ มีแตงไทยนะคะ เพื่อนๆ พวก กล้วย พวก ส้ม มะละกอนะคะ หลายๆอย่างนะคะ เพื่อนๆ ปลูกแบบผสมผสานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยหอมทองนะคะ ที่แม่ดาวเคยถ่ายให้เพื่อนๆดูไปก่อนหน้านั้นนะคะ นี่เราตัดมารอบที่3แล้วนะคะ ตอนนั้นที่เคยบอกเพื่อนๆนะคะ คือตัดไปคือเขาก็จะถูกตัดไปประมาณนี้ ตอนนี้เขาเริ่มแตกใบออกมาแล้วนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ รอยตัด ที่ตัด3ครั้งนะคะ เพราะว่า อันนี้เราก็ศึกษาข้อมูลมานะคะว่าถ้าตัดเนี่ยจะทำให้ต้นเขาไม่สูงนะคะ แล้วก็ทำให้ฐานเขามีความ คงทนนะคะ ต้นจะไม่หักง่ายนะคะเพื่อนๆ นี้เขาก็จะมีแตกหน่อออกมาอีกนะคะเพื่อนๆ ในส่วนของตัวหน่อเนี่ยเราก็จะ ตัดเขาแล้วเขาก็แตกออกมาใหม่เช่นกันค่ะ อ้าว เดี๋ยวเราจะไปดูฟักทองกันละกันเนาะ อันนี้ให้ดูเบื้องต้นนะคะ เป็นกล้วยหอมทองนะคะ อันนี้ที่เราปลูกไว้นะคะ ทางด้านนู้นก็จะมีนะคะ ที่แม่ดาวเคยให้ดูนู่นฝั่งนู้นนะคะ ก็จะมีกล้วยหอมทองอีก เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเรามาดูกล้วยเนาะ วันนี้เรามาดูฟักทองกันก่อนนะคะ นี่นะคะ ฟักทองที่แม่ดาวปลูกไว้ ตอนนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ เพื่อนๆ ต้นหญ้าก็จะเยอะนิดนึง คือ นี่นะคะ อันนี้ฟักทอง อันนี้น้องเขากำลัง อ่อนอยู่นะคะ ยังไม่แก่มากนะคะ เพื่อนๆ นี่อ่อนอยู่นะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆ นี่แม่ดาวปลูกไว้กิน ส่วนลูกที่เก็บได้นะคะ อยู่นี่เอง อันนี้แม่ดาว ดึงเถาเขาออกแล้วนะคะ เพราะว่าเขาหลุดจากเถาด้วยค่ะ นี่ค่ะ เถาเขาแห้งแล้ว ส่วนรอบๆนี้นะคะ จะเป็นแตงไทยนะคะ ที่แม่ดาวปลูกไว้ แล้วก็ได้ไปกิน หลายล็อตแล้วนะคะ ตอนนี้เขาก็เริ่มจะ เถาเขาจะทิ้งเถาแล้วนะคะ เริ่มจะแห้งแล้ว แต่ว่าก็ยังพอเหลือให้ได้ กินอยู่นะคะ นี่นะคะ ตำส้มตำก็อร่อยนะคะ แตงไทยเนี่ย แม่ดาวเอาไปตำส้มตำจิ้มน้ำพริกเขาจะกรอบค่ะ อันนี้ลูกเขาน้อยๆนะคะ นี่นะคะ จะให้เพื่อนๆดู ลูกนี้เขาก็ ใหญ่กว่า2ลูกที่แล้วเนาะเพื่อนๆดูสิ นี่นะคะ เขาก็จะแก่แล้ว แล้วก็เดี๋ยวแม่ดาวจะ เอาไปบวชฟักทองนะคะ ดูสิคะเพื่อนๆเหลืองน่าทานเลยทีเดียว นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นเมล็ดที่แม่ดาวเอามาจาก ที่ไปซื้อที่ตลาดนะคะ แล้วก็จะเอาเม็ดเขาเนี่ยมาตากแห้ง แล้วก็เอามา จิ้มดินของเรานะคะ ดินที่มีการผสม พวกขี้วัว ผสมดินปลูกนะคะ ตามบริเวณต้นของต้นไม้ที่เราปลูกไว้นี่นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ ก็พอได้ทานอยู่นะคะ เราไม่ได้ฉีดสารเคมีลงไปนะคะ เพื่อนๆ อันนี้ก็กินได้แบบสบายใจเลยค่ะเพื่อนๆ อยากจะให้เพื่อนๆที่เข้ามาดูนะคะ ก็คือเหมือนมีแรงบันดาลใจนะคะว่า เราไม่ต้องซีเรียสนะคะ ที่ว่าเราจะปลูกแล้วแบบมันจะขึ้นดีไม่ดีนะคะ แต่ว่าเราเน้นไว้ปลูกกินเองนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเรามีครอบครัวเนี่ยเราก็อยากให้ครอบครัวเราได้รับประทานอาหาร ปลอดสารเคมีใช่ไหมคะเพื่อนๆ เท่านี้เราก็มีความสุขแล้วนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ แล้วก็นี่ตะกร้าที่แม่ดาวเก็บมานะคะ ก็จะมีพริกนะคะ พริกชี้ฟ้านะคะ อยู่ในสวนของเรานี่เองที่เดินมารอบๆนี่นะคะ ก็ได้เยอะนะคะเพื่อนๆนี่ กำใหญ่เลยค่ะ มีด้านล่างอีกนะคะเพื่อนๆอันนี้มีแตงกวา นิดหน่อย แล้วก็มีถั่วพูนะคะเพื่อนๆที่แม่ดาวทำค้างไว้เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู ถั่วพูค้างอยู่ตรงนู้นนะคะ อันนี้ต้น เนี่ยข้างหลังต้นมะม่วงนะคะ อันนี้ต้นมะม่วงเขาบังอยู่นะคะ นี่นะคะ นี่เรากลับมาทางนี้นะคะเพื่อนๆนี่นะคะ แล้วก็จะมี นี่นะคะ ชะอมค่ะเพื่อนๆนี่ นะคะโอ้ทอดไข่ได้จานใหญ่เลยนะคะ หรือว่าจะไปแกงก็ได้นะคะ เพื่อนๆดูสิ นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นถุงเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าถุงอะไรเอ่ยนี่ถุงแม่ดาวเอามาห่อฝรั่งทางด้านนู้นนะคะ ฝรั่งแม่ดาวห่อไปแล้ว ไหนๆแล้วก็เดี๋ยวแม่ดาวก็จะ พาเพื่อนๆไปดูฝรั่งที่ห่อกันด้านนู้นเนาะโอเค เดี๋ยวไปกันเลยจ้า พร้อมกับฟักทองผลนี้นะ นี่นะจ๊ะต้นฝรั่งนะคะ ที่แม่ดาวได้ทำการห่อ ไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ก่อนที่จะไปเก็บผักนะคะเพื่อนๆนี่ ต้นนี้เป็นฝรั่งกิมจูนะคะเพื่อนๆ เนี่ยสังเกตว่าเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดู สังเกตว่าเขาจะค่อนข้างดกมากเลยนะคะ ลูกเขาเนี่ยเห็นไหมคะแม่ดาวห่อไว้หลายจุดมากเลยค่ะเพื่อนๆเห็นแม่ดาวจะให้ดู เนี่ย จุดหนึ่งประมาณสัก2ลูกนะคะ เพื่อนๆโดยประมาณ เนี่ย 1 จุด 2 จุด อันนี้3 2 ลูกค่ะเพื่อนๆ ด้านนี้3ลูกนะคะ ด้านนี้2ค่ะ ขอโทษค่ะ 2 ลูกนะคะ อันนี้1เนี่ยค่ะ เต็มเลยค่ะเพื่อนๆ เขาค่อนข้างดกนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนที่นี่นะคะ ที่ยังไม่ได้ห่อนะคะ เพราะว่าเขาเล็กเกินเราก็จะยังไม่ได้ห่อนะคะ อันนี้ นี่นะคะ ลูกเขาประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ อันนี้แม่ดาวห่อ นี่นะคะ เห็นไหมคะ และแถมยังมีลูกอ่อนๆที่กำลังเกิดเนี่ยนะคะ เพื่อนๆมีดอกเห็นไหม นี่นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เขากำลังแตกดอกอีกเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ แล้วก็ด้านล่างนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ แล้วก็ ข้างๆต้นของฝรั่งนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่ามีต้นมะละกอหลายต้นเลย ต้นมะละกอกำลังเกิดเลยนะคะไม่ใช่กำลังเกิด คือเขาก็เริ่มเติบโตแล้วนะคะ เดี๋ยวทางแม่ดาวจะมีการขยายต้นเขาออกไปนะคะ นี่นะคะ หลายต้นเลยค่ะ ตรงนี้จะมีการขยายต้นเขาไปปลูกอยู่จุดอื่นนะคะ เพราะว่าตรงนี้เหมือนเรามาลักษณะเหมือนเรามาเพาะไว้นะคะ เพราะว่าดินของเราจะเป็นดินแบบนี้นะคะ เป็นดินกรวดนะคะ แต่ว่าเราจะมาอาศัยเพาะพันธุ์เขาที่ดินที่เรามีการผสมไว้ในต้นที่เรา ปลูก ผลไม้ไว้นะคะ ก็จะมีพวกดินผสม ดินปลูกผสมกับขี้วัวนะคะ ขี้วัวขี้ควายนะคะ แล้วก็ตอนหลังเราก็จะมาใส่ ตัวขี้ไก่เพิ่มนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เราเอามาอาศัยดินเขาเนี่ย แล้วก็ยังมีนี้นะคะเพื่อนๆ มีพริกนะคะ ที่แม่ดาวปลูกไว้บริเวณรอบๆนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ระยะห่างกันก็ประมาณสัก2ศอกนะคะ นี่ต้นนี้ แล้วก็ต้นนู้น แล้วก็ต้นนู้นอีกนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่เราปลูกไว้ ก็เหมือนกับว่าถ้าเราเดินเข้ามาในสวนเราก็จะได้ทั้ง พริกมะละกอ ผักผลไม้ต่างๆนะคะ ที่มันเป็นภาวะพึ่งพากันนะคะ เพื่อนๆ อันไหนที่เป็นภาวะพึ่งพากันได้เราก็จะปลูกใน หลุมเดียวกันเลยนะคะ บริเวณหลุมนี่แม่ดาวจะให้ดูนะคะ อันนี้ต้นฝรั่งนะคะ นี่นะคะ บริเวณหลุมของเขานะคะ จะกว้างประมาณสัก1เมตรคูณ1เมตรโดยประมาณนะคะ เพื่อนๆ รัศมีนะคะ แน่แล้วตรงนี้เราก็ยังมีต้นแตงโมอีกนะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ อันนี้เราปลูกไปเลยค่ะ ปลูกแบบผสมผสานนะคะ เราก็จะได้กินนะคะ โอเค สำหรับวันนี้เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนเพราะว่าตอนนี้เริ่มสายแล้วนะคะ8 โมงกว่าละ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสุดท้ายแล้วเรามีผักอะไรได้ไปกินกันบ้างนะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆดินจริงๆจะเป็นดินแบบนี้นะคะนี่ เห็นไหมคะ ดินเขาจะเป็นแบบ ดินแดงแตกระแหงเลยค่ะเนี่ยค่ะ นี่นะคะ เป็นดินกรวดนะคะ ส่วนข้างล่างลงไปก็จะเป็นดินเหนียวนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ สรุปแล้วแม่ดาวก็วันนี้แม่ดาวก็จะได้ฟักทองนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ ได้พริกได้ถั่วพู มีมะเขือด้วย แล้วก็มีแตงกวาลูกหนึ่งด้านล่างนะคะ แล้วก็จะมี ชะอมนะคะ ก็พอได้กินอยู่นะคะ ผักบางอย่างบางชนิดก็สวยนะคะ สวยเลย แต่บางอย่างก็คือ อาจจะไม่ค่อยสวยเพราะว่าอาจจะมีแมลงบ้าง เราอาจจะสู้แมลงไม่ไหว อันนี้ก็จะเป็นแตงโมนะคะ แตงโมที่แม่ดาวปลูกไว้นะคะ ในแต่ละหลุมของ ผลไม้ของเรานะคะ แต่อันนี้ก็น้องเขาหลุดเถาก่อนนะคะ ลูกก็เลยไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ โอเค วันนี้ได้กับข้าวแล้วนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาเพื่อนๆกันไปก่อนเนาะยังไงก็ฝากเพื่อนๆมาช่วยติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับแม่ดาวเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ แล้วก็เพื่อนๆสามารถแชร์หรือแนะนำแม่ดาวได้นะคะ เพราะว่าแม่ดาวก็เป็นมือใหม่ในการทำเกษตรผสมผสานจ้า มาแบ่งปันมาแชร์ความรู้กันนะจ๊ะสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ